อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ฟาบิส ฮูกิน เหยี่ยวข่าวชาวฝรั่งเศสรายงานว่า ปารีสแซงต์แชร์แมงเตรียมแต่งตั้งคริสตอฟ กัลติเย่เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ภายในสัปดาห์หน้า หลังตกลงที่จะจ่ายค่าชดเชยให้กับนีซจำนวน สิบ ล้านยูโรเรียบร้อยแล้ว เวลานี้ PSG กำลังมองหากุนซือรายใหม่ หลังตกลงที่จะแยกทางกับมาริซิโอ โปเชติโน่นายใหญ่ชาวอาร์เจนตินในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยช่วงที่ผ่านมาพวกเขาตกเป็นข่าวกับเซนาดินซีดานมากที่สุด แต่มีรายงานว่าซีดานได้ปฏิเสธการทาบทามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังยังแน่วแน่ที่จะรอกุมบังเหียนทีมชาติฝรั่งเศส ต่อจากดิดิเยร์ เดชอง หลังจบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังก็รายงานในทิศทางเดียวกันว่า PSG หวังจะปิดดีลหาตัวผู้จัดการทีมคนใหม่ให้ได้ภายในสัปดาห์หน้า โดยวางเกาติเย่ขึ้นมาเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งแทนที่ของซีดาน โดยที่ PSG จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับนีซหลังกุนซือเลือดน้ำหอมยังเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีก สอง ปีด้วยกัน นอกจากนี้โรมาโน่ยังระบุอีกว่าการเข้ามาของเกาติเย่เขาจะไปดึงเรนาโต ซานเชส มิดฟิลด์โปรตุเกสกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง หลังประสบความสำเร็จสมัยที่กุนซือรายนี้คุมลิวคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสมาครอง ขณะเดียวกันวิทินยา มิดฟิลด์ดาวรุ่งจาก เอฟ ซี ปอร์โต ที่ตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวกับ PSG เช่นเดียวกัน สำหรับเกาติเย่วัย ห้าสิบห้า เคยพาริวสร้างเซอร์ไพรส์คว้าแชมป์ลีกเอิงมาแล้วในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะย้ายมาคุมนีซในซีซั่นที่แล้ว และพาทีมจบอันดับ ห้า คว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลยุโรปได้สำเร็จ เซนาดิน ซีดานจะไม่รับงานคุมปารีสแซงต์แชร์แมงในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากต้องการนั่งแท่นนายใหญ่เทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศสหลังจบศึกฟุตบอลโลก ในการให้สัมภาษณ์กับเตเลฟุต อดีตกุนซือเรอัลมาดริดเปิดใจถึงความปรารถนาที่จะทำหน้าที่โค้ชต่อไป แต่ไม่ได้แสดงความคิดเห็นถึงจุดหมายปลายทางถัดไปของเขา มีรายงานว่าซีดานเป็นตัวเลือกแรกๆของ PSG สำหรับการเข้ามาแทนที่มาริซิโอ ปเชติโนซึ่งเตรียมถูกไล่ออกอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เชื่อกันว่าสโมสรกระตือรือร้นที่จะนำกุนซือคนใหม่พิสูจน์ตัวเองในแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว ซึ่งนั่นคือถ้วยรางวัลที่พวกเขาต้องการมากที่สุด ผมอยากไปต่อ ผมยังมีไฟอยู่ ฟุตบอลคือความรักของผม ผมอายุ ห้าสิบ ปี มีความสำเร็จ มีความสุข นั่นคือสิ่งที่สำคัญ เซนาดิน ซีดานกล่าว นับตั้งแต่ที่เขาย้ายออกจากเรอัลมาดริด ซีดานก็มีข่าวเชื่อมโยงกับงานที่มีชื่อเสียงจำนวนมาก รวมถึงตำแหน่งกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสด้วย เขาพร้อมที่จะปฏิเสธงานกับแปแชร์ ซึ่งมีคริสตอฟ กัลติเย่เป็นอีกหนึ่งทางเลือก โดยคาดว่าจะเป็นนายใหญ่นิส ที่จะเข้ามารับงานดังกล่าว ในทางกลับกัน ตามรายงานจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport ระบุ ซีดานจะถูกกำหนดให้เป็นนายใหญ่ทีมชาติฝรั่งเศส หลังจบศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ดังนั้นเขาจึงได้ปฏิเสธความสนใจจากแปแชร์ แต่กระนั้นสื่อเจ้าดังกล่าวก็ชี้ว่าประตูที่ซีดาน จะลงเอยกับแปแชร์ยังไม่ปิดลงเสียทีเดียว แม้จะมีรายงานว่า ข้อตกลงของซีดานได้รับบทสรุปแล้ว มูซา เดมเบเล่ต้องการเป็นนักเตะโอลิมปิกลียงต่อไป แม้สโมสรจะดึงอเล็กซอง ลากาเซตกลับมาร่วมทีมก็ตาม กองหน้าวัย ยี่สิบห้า สร้างผลงานในซีซั่นที่ผ่านมาได้ดี หลังสอยตะข่าย ยี่สิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่น สามสิบ นัด และยังทำไป สี่ แอสซิสต์ด้วยกัน แม้ว่านักเตะโชว์ฟอร์มดังกล่าวออกมาแต่ยังไม่ดีพอที่จะพา โอ แอล ไปลุยฟุตบอลยุโรป แต่กระนั้นรายงานจากเลกิประบุ นักเตะชาวฝรั่งเศสยังคงหมายมั่นลงเล่นให้กับลียงต่อไปในฤดูกาลหน้า ด้วยการที่ โอ แอล ดึงลากาเซตกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง และสัญญาของเดมเบเล่จะหมดลงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้มีรายงานข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่า สโมสรดัง จากโรนไอฟ์พร้อมปล่อยอดีตหัวหอกเซลติกออกไป แต่สื่อแดนน้ำหอมระบุเดมเบเล่ไม่มีความต้องการย้ายออกจากทีมในหน้าร้อนนี้ รวมไปถึงลียงที่พร้อมเจรจาสัญญาใหม่ร่วมกับนักเตะ ในรายงานเผยต่อไปอีกว่าปีเตอร์บอสเทรนเนอร์ของลียงกำลังมองไปที่การปรับระบบมาเล่นแบบกองหน้าคู่ ซึ่งเทรนเนอร์ชาวฮอลแลนด์ได้พิจารณาเดมเบเล่ให้เป็นคู่หูกับลากาเซตหาใช่คู่แข่งกันแต่อย่างใด ปารีสแซงต์แชร์แมงเดินหน้าเจรจาอินเตอร์มิลานอีกครั้ง เพื่อหวังดึงมิลานสกรีนยานไปร่วมทีมให้จงได้ ในรับวัย ยี่สิบเจ็ด ตกเป็นที่หมายปองของแปแชร์ โดยมีรายงานระบุว่ายอดทีมจากฝรั่งเศสต้องการตัวแนวรับสโลวาเกียไปร่วมงานในหน้าร้อนนี้อย่างมาก และได้ยื่นข้อเสนอแรกให้กับงูใหญ่อินเตอร์มิลาน แต่ถูกปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อย กันนั้นเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จารุจิลองกาลีนักข่าวจากสปอร์ตอิตาเลียรายงานความคืบหน้าในเรื่องดังกล่าว โดยระบุว่าแปแชร์เตรียมดำเนินการเจรจาอินเตอร์อีกครั้งเร็วๆนี้ ทว่าทางฝั่งอินเตอร์ยังคงยืนกรานค่าตัว แปดสิบ ล้านยูโรในการปล่อยสกรีนยานออกจากทีมในหน้าร้อนนี้ ซึ่งสื่อคาดว่าราคาจะอยู่ประมาณ หกสิบ ล้านยูโร แต่ยังไม่สามารถทำให้ยอดทีมแห่งเมืองมิลานพอใจได้ ผิดกับแปแชร์ที่พร้อมการันตีค่าแรง เจ็ดจุดห้าถึงแปด ล้านยูโร ให้นรับวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ยังคงติดอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับต้นสังกัดแนวรับทีมชาติสโลวาเกีย ทั้งนี้สื่ออิตาลีระบุว่า แปแชร์จะดำเนินการอีกครั้งเร็วๆนี้ โดยหวังว่าจะสามารถเจรจาคว้าสกรีนยาน ซึ่งเหลือสัญญาแค่ปีเดียวไปครองได้สำเร็จ ฟรานเชสโก ตอตติ อดีตกองหน้าทีมชาติอิตาลีมองว่า คิเลียน เอ็มบัปเป้ คิดถูกที่ไม่ย้ายไปอยู่กับมาดริด มีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นระหว่างกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปี ปารีสแซงต์แชร์แมงและเรอัลมาดริด หลังจากเมื่อเดือนที่ผ่านมา มีรายงานออกมาว่านักเตะตกลงย้ายไปร่วมทัพราชันชุดขาว เพราะตอนนั้นสัญญาของนักเตะกำลังจะหมดลง แต่ก่อนที่แชมป์ลีกเอิงจะจบฤดูกาลไม่นาน สื่อในฝรั่งเศสก็ตีข่าวใหญ่ออกมาว่า เอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจอยู่กับแปแชร์ต่อไป พร้อมปฏิเสธโอกาสย้ายไปเล่นในสเปน ก่อนจะมีการยืนยันในเวลาต่อมา ซึ่งเรื่องดังกล่าวสร้างความเดือดดาลให้กับแฟนบอลมาดริดอย่างมาก จนถึงขั้นไล่ตามจองเวรในโลกออนไลน์แบบกัดไม่ปล่อย แต่มีการกระทบกระทั่งไปยังกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีอย่างต่อเนื่อง กันนั้นยังมีคนที่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปี ล่าสุดคือตอตติ อดีตกองหน้าระดับตำนานของโรม่า เอ็มบัปเป้เหรอ สำหรับผมมันเป็นทางเลือกของกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปี ล่าสุด ตอตติ คือกองหน้าระดับตำนานของโรม่า เอ็มบัปเป้มาหาผม มันเป็นทางเลือกของหัวใจ ไม่สำคัญว่าใครเป็นคนตัดสินให้อยู่ต่อ เขาจะได้รับการดูแลและปกป้องเหมือนกับนักเตะชั้นนำที่ยอดเยี่ยมทุกคน เขาหาได้ดีไปกว่าแป๊แชร์ไม่ได้อีกแล้ว ตอตติ เผยผ่านสกายสปอร์ตอิตาเลีย เลนโด ปาเรเดสระบุ สมัยที่เลโอเนล เมสซี่ยังอยู่ที่บาร์เซโลนา ตนเคยทำให้เมสซี่โกรธสุดขีด แต่อยู่ทุกวันนี้พวกเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้ว เลนโด ปาเรเดสกองกลางอาร์เจนตินของปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดเผยว่า ตนเคยทำให้เลโอเนล เมสซี่ สตาร์ดังเพื่อนร่วมชาติโมโหอย่างหนัก จนถึงขั้นที่อีกฝ่ายแทบอยากจะฆ่าตน เหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกของฤดูกาล ซึ่งเป็นตอนที่เมสซี่ยังอยู่กับบาร์เซโลนา โดยวันนั้นปาเรเดสพูดอะไรบางอย่างกับเพื่อนร่วมทีมแป๊แชร์ของเขา โดยเจ้าตัวไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเป็นเรื่องอะไร แต่บังเอิญมากกว่าเมสซี่ที่ได้ยินคำพูดของเขาพอดี เขาโมโหมากๆ จากการที่ผมพูดบางอย่างกับเพื่อนร่วมทีมของผม แล้วเขาบังเอิญได้ยินสิ่งที่ผมพูด เขาโกรธสุดๆ เขาโมโหมากๆ จนระเบิดอารมณ์ใส่ผมอย่างหนัก บรรยากาศในตอนนั้นเลวร้ายมากๆ เขามีอารมณ์ประมาณว่าอยากจะฆ่าผมเลย ส่วนผมเองก็อยากกลับบ้าน หลังจากนั้นผมไปเจอเขาในทีมชาติ แต่เขาก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาแสดงให้ผมเห็นว่าในฐานะคนคนหนึ่งแล้ว เขาจะเป็นคนแบบไหน และความสัมพันธ์ระหว่างเราก็เป็นแบบเดิมมาเรื่อยๆ ตอนนี้เวลาที่พูดถึงเรื่องเหล่านี้เราจะหัวเราะกันอย่างมีความสุข แต่ตอนนั้นเขาโกรธหนักจริงๆนะ เขาอยากจะฆ่าผมจริงๆ นีซตั้งราคาค่าฉีกสัญญาคริสตอฟ กัลติเย่กุนซือใหญ่เอาไว้ที่ แปดถึงสิบ ล้านยูโร ซึ่งทางแป๊แชร์พร้อมจ่ายแค่ ห้า ล้านยูโรเท่านั้น ฟุตแมร์คาโต้รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาดึงกัลติเย่ไปคุมทัพปารีสแซงต์แชร์แมง โดยระบุว่านีซไฟเขียวให้สโมสรดังจากเมืองหลวง หารือกับกุนซือวัย ห้าสิบห้า แต่ต้องเป็นกรณีที่ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญา เรื่องดังกล่าวกลายเป็นปัญหาในตอนนี้ เพราะสื่อแดนน้ำหอมเผยว่านีซต้องการเงิน แปดถึงสิบ ล้านยูโร ผิดกับทางแป๊แชร์ที่พร้อมจ่ายในราคาแค่ ห้า ล้านยูโรเท่านั้น